ในปี 2008 ครับเบิร์ตเนี่ยดูข้างล่างนะดูข้างล่างนะอันนี้หัวพี่มี่นะ <laughs> ข้างล่างนะคือ Warren Buffett เนี่ยมาซื้อหุ้น BYD ในปี 2008
เออ
เอ้ยอันนี้พี่ว่าไฮไลท์เนี้ยเด็ดนะครับ เด็ดยังไงนะครับ ก็อันนี้ต้องขอบคุณพี่มี่พี่มี่พลถามนะครับ พี่มี่ถามว่า <coughs> ตอนที่ Warren Buffett มาซื้อหุ้นเนี่ยเขาแบบเขาทำยังไง เออ อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
<coughs> บัฟเฟตเนี่ยส่งทีมงานเนี่ยมาศึกษาตัวธุรกิจเนี่ย3 เดือนเต็ม
โอ้โห
3 เดือนเต็มแบบมาทุกวันเลย3 เดือนเต็มเห็นไหมจะให้เห็นก่อนเบื้องต้นเบิร์ตว่า
โหสุดยอด
<coughs> อันเนี้ยมันคือ fundamental จริงๆ พี่ว่ารู้สึกดีมากๆที่รู้สึกว่าเราเนี่ยได้เข้าใกล้เหมือนเข้าใจแล้วกัน เข้าใจบัฟเฟตต์เพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่เขาทำอ่ะ นึกออกไหมครับ
อืมอืม
นะเขาต้องเข้าใจธุรกิจจริงๆอะเบิร์ต <coughs> 3 เดือนอะไม่ใช่แค่นั้น แล้วมิสเตอร์บัฟเฟตเนี่ย ก็ <coughs> โทรมา follow up ตลอด โทรมาคุยตลอด
อืม
ให้เห็นภาพนะครับว่าก่อนที่ VI จะซื้อหุ้นจริงๆเนี่ยมันแบบ เฮ้ยเราใส่ใจเรื่อง fundamental เรื่องธุรกิจจริงๆ ประมาณนี้
อืม
แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าบัฟเฟตขายหุ้นไปแล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวเผื่อใครจะลอกนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ <coughs> คือ ใน 2008 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ราคาหุ้น BYD อ่ะมันก็ตกลงมากๆในช่วง subprime นึกออกปะ ประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ <coughs> บัฟเฟตเนี่ยก็กำไรเนี่ยจาก BYD เนี่ยหลายสิบเด้ง เขาก่อนที่บัฟเฟตจะขายไปนะครับ
อืม
ประมาณนี้
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีเรื่อง EV เลย
EV ใช่ถูกต้อง ตอนนั้นคือแบบเป็นเก่งเรื่องแบตเตอรี่ แล้วก็ปี 2008 เนี่ย เป็นปีที่เพิ่งเริ่มจะทำ hybrid car เท่านั้นเอง
อืมโคตรมีวิสัยทัศน์
ก็เรียกได้ว่าวิสัยทัศน์โคตรโหด <laughs> โคตรโหด จริง
เออ